เมนูต่อมานะครับก็คือเมนู การลงทะเบียนรายวิชาเลือกเสรีนะครับ ในเรื่องของการเลือกเสรีนะครับ ก็จะ มีกำหนดให้เลือกในรายวิชาที่ นักศึกษาสนใจที่จะเรียนนะครับ โดยในแต่ละหลักสูตรนะครับ จะกำหนดให้เรียนประมาณ หก หน่วยกิตนะครับ หก หน่วยกิตหรือ สอง รายวิชานะครับ ในปฏิทินการศึกษา ในแผนของการเลือกรายวิชาเลือกเสรีนี้นะครับ ปีการศึกษาสองทับหกสามนะครับ จะให้นักศึกษาเข้าไปเลือกในระบบนี้นะครับ ในวันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาถึง สี่ กันยานะครับ เป็นระยะเวลาดำเนินการประมาณ สอง สัปดาห์ นักศึกษาก็จะมีปุ่มสำหรับ จองรายวิชาเลือกเสรีผ่านระบบนี้นะครับ แต่ตอนนี้ยังไม่ถึงกำหนดการก็ จะมีแค่รายละเอียดให้ดูเฉยๆว่า ในเทอมนั้นมีรายวิชาอะไรบ้างนะครับ ที่เปิดให้เลือกในรายวิชาเลือกเสรีนะครับ ส่วน ระบบจะเปิดให้ก็ตามระยะเวลาที่กำหนดไว้นะครับ ว่าเริ่มเปิดวันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคมนะครับ ถึง สี่ กันยา ในช่วงเวลานั้นนะครับ นักศึกษาก็สามารถที่จะดำเนินการเองได้ด้วยตนเองผ่านระบบครับ